ตัวผมเองคิดว่าศิลปะนี่ไม่ใช่อาชีพ การเป็นศิลปินนี่ไม่ใช่อาชีพศิลปิน การทำงานศิลปะไม่ใช่อาชีพหนึ่ง มันเป็นสิ่งที่เราคิดว่าเราอยากทำแล้วเราทำได้ดีที่สุด แล้วเราได้พูดถึงอะไรบางอย่างที่เราอยากแสดงออกทางความคิดผ่านงานศิลปะของเรา การเป็นศิลปินมันอาจจะยากลำบากพ่อแม่อาจจะไม่เข้าใจหรอกว่าเราทำอะไร หรือว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยสังคมมันจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมเรา ไปทำสิ่งที่สังคมไม่ได้ให้ความสำคัญหรือสนใจอะไรเท่าไหร่ แต่ด้วยความที่เราเชื่ออยู่เสมอว่างานศิลปะคือสิ่งดีงาม งานศิลปะสามารถที่จะประเทืองปัญญาหรือให้สาระอะไรกับสังคมได้ ความมุ่งมั่นเป็นความเชื่อตรงนี้มาตั้งแต่เด็ก ผมจึงตัดสินใจแล้วว่าจะเป็นศิลปิน ในอนาคตเราจะมีวิถีชีวิตอยู่อย่างไรเนี่ยยังไม่ได้ไปสนใจในตรงนั้น ทำยังไงจึงให้มีโอกาสได้ทำงานศิลปะ แล้วก็ทำงานศิลปะที่สามารถให้สังคมได้สนใจให้ได้ อันนี้ก็คือเป้าหมายหลักที่ทำมาตลอด ผมเชื่อว่าศิลปินเนี่ยเราต้องมีอุดมการณ์ อุดมการณ์ที่เชื่อมั่นว่างานศิลปะคือสิ่งที่มีคุณค่าและให้ประโยชน์กับสังคมกับมนุษยชาติ งานศิลปะไม่เคยทำร้ายใคร งานศิลปะขายไม่ได้หรือได้หรือไม่อะไรนี่มันเป็นเรื่องของเชิงพาณิชย์ละ แต่ตัวศิลปินจะต้องทำงานศิลปะให้ดีก่อน การที่จะทำงานศิลปะให้ดีก่อน เราต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีอุดมการณ์ และก็เสียสละชีวิตและเวลาพอที่จะทุ่มเทให้กับสิ่งเหล่านี้ ผมเชื่อว่าทุกคนถ้าเราทุ่มเทให้กับการทำงานศิลปะของเราออกมาให้ดี มันเป็นที่ยอมรับได้ หลังจากนั้นเราจะเป็นศิลปินที่ยึดโยงอยู่ได้ไม่ได้ มันเป็นเรื่องของวงการธุรกิจหรือเรื่องของนักธุรกิจศิลป์อะไรที่เขาจะเข้ามาจัดการให้ศิลปินเอง ถ้าเราสามารถประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตเป็นศิลปินนั่นหมายถึงว่าการเขียนรูปและขายได้เนี่ยผมไม่อยากจะให้ศิลปินเนี่ยหยุดหรือพอใจอยู่แค่การเขียนรูปและขายได้ มีชีวิตที่สุขสบายขึ้นเมื่อไหร่แล้วอุดมการณ์ของศิลปินจะผันแปรไปทันที เพราะฉะนั้นความเป็นศิลปินก็คือต้องทำงานศิลปะของเราให้ดีที่สุดให้ถึงที่สุด ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ หรือเราคิดว่าเราพอใจกับสิ่งที่เราทำถึงที่สุดแล้ว ผมเชื่อว่างานศิลปะมันจะยืนยาวมากกว่าที่เราจะมีชีวิตอยู่อยู่แล้ว ผมเองได้ศึกษาแล้วก็ได้เป็นศิลปินที่ทำงานในแนวศิลปะที่เราเรียกว่าไทยร่วมสมัยก็เป็นเวลามาจะ 40 ปีครับความคิดตรงนี้ผมได้เห็นวิวัฒนาการในวงการศิลปะของประเทศไทย ที่ใน ยุคสมัยหนึ่งหรือในอดีตที่ผ่านมาเราจะเห็นความแตกต่างของศิลปะในประเทศไทยในด้านศิลปะสมัยใหม่กับศิลปะไทยประเพณีซึ่งเป็นผลงานสองลักษณะที่ค่อนข้างแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงศิลปะสมัยใหม่เป็นศิลปะที่เราเริ่มได้รับอิทธิพลจากตะวันตกเข้ามามีวิวัฒนาการความเป็นศิลปะสมัยใหม่ของไทยเริ่มจากการเป็น ภาพเขียนเหมือนจริงตามธรรมชาติงานศิลปะสมัยใหม่ที่เข้ามาในประเทศไทยก็ทำให้เราเห็นความแตกต่างชัดเจนกับศิลปะในประเทศไทยของเราเองที่มีวิวัฒนาการมากว่า 700 ปีหรือร่วม พันปีที่เราเรียกว่าศิลปะไทยประเพณีนิยม งานศิลปะทั้งสองแนวที่มีความแตกต่างตรงนี้มันเป็น เรื่องที่อยู่ในใจหรืออยู่ในคำถามของตัวผมเองอยู่เสมอว่าความแตกต่างของศิลปะทั้งสองแนวทางที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ย แล้วอะไรคือสิ่งที่เราสนใจจริงๆหรือว่าความแตกต่างที่บางครั้งมันมีทั้งความขัดแย้งทั้งความคิดและก็รูปแบบทัศนคติในการทำงานของศิลปินเนี่ยมันทำให้ตัวผมเองเมื่อเริ่มเข้ามาสนใจหรือศึกษาศิลปะแล้วก็เห็นในส่วนนี้ในเรื่องของความแตกต่างของศิลปะทั้งสองรูปแบบเนี่ย ทำให้เกิดคำถามและก็ทำให้เกิดแรงบันดาลใจให้เราอยากจะศึกษาว่าเอาแล้วศิลปะที่เราเห็นเราแบ่งแยกความแตกต่างทั้งสองลักษณะเนี่ยในเชิงประวัติศาสตร์แล้วมันน่าจะเป็นเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวโยงหรือต่อเนื่องหรือเชื่อมโยงกัน ให้เห็นถึงเส้นทางของประวัติศาสตร์หรือวิวัฒนาการของงานศิลปะในประเทศไทยแรงบันดาลใจที่เราอยากเห็นงานทั้งสองแนวทางเนี่ยมันเป็นงานที่มันมีความเชื่อมโยงมีความสัมพันธ์มีการแลกเปลี่ยนหรือมีการส่งถ่ายกันระหว่างศิลปะสองประเภทเนี่ยผมว่ามันต้องมีแต่ว่ายังไม่มีการวิเคราะห์หรือยังไม่มีการศึกษาให้เห็นถึงวิวัฒนาการตรงนี้ด้วยความสนใจในส่วนตัวผมเองผมก็เลยใช้ความสนใจของตัวเองในเรื่องนี้มาทำเป็นงานศิลปะของตัวเองอันนี้ก็เป็นเหตุที่มาที่ทำให้ผมหลังจากจบเพาะช่างแล้วก็มาต่อมหาวิทยาลัยศิลปากรแล้วผมก็ตั้งใจเลยที่ว่าจะมุ่งมั่นที่จะค้นหาแนวทางว่าศิลปะที่มันมีช่องว่างทั้งสองแนวทางเนี่ยมันจะมีการเชื่อมต่อหรือมีการท่องถ่ายทางความคิดหรือภูมิปัญญาให้งานศิลปะทั้งสองประเภทเนี่ยต่อกันได้อย่างไรปี 2522 ผมตัดสินใจที่จะเลือกศึกษาภาควิชาศิลปะไทยเป็นภาควิชาที่เปิดขึ้นใหม่โดยมีอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์เป็นนักศึกษารุ่นแรกผมเป็นรุ่นใหม่ซึ่งในยุคนั้นก็เป็นบรรยากาศของงานศิลปะสมัยใหม่ที่กำลังเฟื่องฟูขึ้นมาแต่งานศิลปะไทยประเพณีนิยมเนี่ยเป็นงานที่เราได้ทำต่อเนื่องในลักษณะของการสืบสานในการอนุรักษ์รูปแบบหรือวัฒนธรรมหรือเนื้อหาที่เป็นประเพณีไทยมามากกว่าก็จะไม่ค่อยได้เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตปัจจุบันในสังคมเหมือนงานศิลปะสมัยใหม่ แต่ผมเองเนี่ยที่ตัดสินใจเลือกเรียนภาควิชาศิลปะไทยเพราะผมเองสนใจว่างานศิลปะที่มันเป็นไทยมันมีความแตกต่างจากความเป็นศิลปะตะวันตกเนี่ยมันน่าสนใจนะแล้วมันจะเป็นงานที่มันสามารถที่จะสื่อสารสามารถที่จะบอกยุคสมัยว่าในยุคสมัยนี้งานที่เป็นไทยในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นแบบไหนความสนใจในช่องว่างตรงนี้ทำให้เลือกเรียนศิลปะไทยและผมก็ได้มีโอกาสค้นหาแนวทางที่เป็นรูปแบบศิลปะอันใหม่ที่สามารถเชื่อมโยงระหว่างความเป็นสมัยใหม่กับความเป็นไทยแบบประเพณีนิยมได้นั่นก็คือผมได้วิวัฒนาการงานของผมเองให้เป็นเรียกว่าไทยร่วมสมัยก็คืองานที่เราได้ศึกษาจากศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นรากและเป็นประเพณีของไทยที่สืบเนื่องมาว่าจะสามารถเชื่อมต่อและสามารถต่อยอดเข้ามาร่วมสมัยกับงานศิลปะสมัยใหม่ที่เป็นตะวันตกที่กำลังเฟื่องฟูอยู่ในยุคนั้นๆที่ผมกำลังเรียนอยู่เนี่ยได้อย่างไรถ้ามองถึงปัจจุบันเนี่ยผมถือว่า 20 ปีที่เราเริ่มมีวิวัฒนาการให้เห็นชัดว่าไทยร่วมสมัยที่เรามีรากเหง้ามาจากงานศิลปะที่เป็นไทยประเพณีนิยมของไทยเนี่ยมันได้วิวัฒนาการมาให้เป็นศิลปะที่สามารถกลมกลืนสามารถสอดคล้องสามารถร่วมสมัยกับความคิดที่เป็นสากลในปัจจุบันได้ดีด้วยที่เห็นว่า20 ปีที่วิวัฒนาการตรงนี้ผ่านมาเนี่ยศิลปินไทยจำนวนไม่น้อยเลยที่ไปสร้างชื่อเสียงในระดับนานาชาติเขาอาจจะไม่ใช่พูดถึงความเป็นไทยโดยตรงแต่ด้วยทัศนคติทั้งปรัชญาทั้งความคิดมันสามารถที่จะส่งต่อหรือว่าสื่อสารกับในโลกตะวันตกหรือว่าศิลปะในชนชาติอื่นๆได้ในปัจจุบันสำหรับผมเองเลยว่าเห็นว่า 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยศิลปินไทยได้สร้าง movement ตรงนี้เกิดผลสำเร็จทำให้ ชาวโลกที่เราเคยรู้จักประเทศไทยในแง่ของศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นประเพณีกลายเป็นว่าปัจจุบันได้รู้จักศิลปินไทยที่เป็นงานศิลปะร่วมสมัยมากยิ่งขึ้นในตัวผมเองตรงนี้ผมยังเชื่อว่าวันหนึ่งงานศิลปะของไทยที่เราเรียกว่าไทยร่วมสมัยเนี่ยน่าจะมีบทบาทมากยิ่งขึ้นไปอีกในสภาวะแวดล้อมของสังคมโลกที่เราเต็มไปด้วยปัญหาชีวิตเทคโนโลยีที่เข้ามามีอิทธิพลกับวิถีชีวิตหรือสังคมมากเกินไปปรัชญาความคิดทางพุทธศาสนาหรือคำสอนอะไรบางอย่างหรือประเทศไทยที่เราได้สมญานามว่าดินแดนแห่งความอิสระหรือความสงบหรือเสรีภาพเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะหล่อหลอมให้ศิลปินไทยหรืองานศิลปะของไทยเนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์สิ่งที่เกิดขึ้นในปัญหาปัจจุบันของโลกที่กำลังมีอยู่และมากขึ้นทุกๆวันได้ แม้กระทั่งปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เรากำลัง เผชิญหน้าอย่างที่ วิถีชีวิตต้องเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิงในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าปัญหาโรคระบาดอย่างโควิด -19 ก็เป็นตัวอย่างที่ดีงามที่ให้เห็นว่าวิถีชีวิตมนุษย์ในปัจจุบันนี้เปลี่ยนไปผมเชื่อว่างานศิลปะของศิลปินไทยจะมีบทบาทเข้ามาพูดถึงในเรื่องนี้มากขึ้นในการเปลี่ยนแปลงของวิถีชีวิตว่าเราอาจจะต้องกลับไปย้อนมองดูว่าชีวิตของมนุษย์ที่พบกับความสุขที่แท้จริงหรือธรรมชาตินั้นมันมีความหมายมีการหล่อหลอมวิถีชีวิตของมนุษย์ได้พบกับความสงบสุขเสรีภาพเนี่ยมันเป็นอย่างไร สิ่งที่มีอิทธิพลมากที่สุดของเรา ของชีวิตมนุษย์ หรือว่าของสังคมโลกเนี่ย ในอดีตมันก็คือหัวใจคือก้อนหัวใจก็คือเราเรียกว่าจิตใจครับหัวใจกับสมองรวมกันสำหรับสังคมไทยก็คือจิตใจจิตใจของเราที่มันมีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคนเนี่ยมันกำลังถูกแทนที่ด้วยอีกก้อนก้อนหนึ่งที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมแบนๆที่แตกต่างไปจากรูปทรงของหัวใจเนี่ยเราเรียกว่าเครื่องมือสื่อสารเนี่ยเข้ามาแทนรูปหัวใจที่เป็นจิตใจของมนุษย์ที่มีอยู่แล้วเครื่องมือตัวเนี้ยก็ทำหน้าที่ไม่แตกต่างไปจากจิตใจนั่นก็คือพยายามพัฒนาสมองมนุษย์เครื่องมือเนี่ยพยายามเข้ามาแทนที่สมองมนุษย์และกำลังจะพัฒนาเครื่องมือเนี่ยให้ไม่ใช่เฉพาะสนองสมองมนุษย์เท่านั้นมันกำลังจะถูกพัฒนาให้มาสนองในเรื่องจิตใจความรู้สึกอารมณ์หรือความต้องการภายในลึกๆเนี่ยที่เคยมีอยู่เป็นเรื่องของจิตใจเนี่ยเครื่องมือสื่อสารกำลังจะพัฒนาให้ถึงจุดนั้นเครื่องมือมนุษย์นี้กำลังมีบทบาทมากเกินไปนะมากเกินไปเราไม่ได้ใช้พัฒนาเฉพาะสมองอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของเราอย่างเดียวมันมีของคนอื่นๆทั้งโลกนี้เข้ามารวมอยู่ด้วยแน่นอนที่สุดชีวิตเราก็จะต้องรับรู้ในสิ่งอะไรอื่นๆเนี่ยมากมายทั้งสิ่งใหม่สิ่งเก่าสิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่ามันกำลังเข้ามามีบทบาทมากเกินไปแทนที่จะเป็นเครื่องมือแต่กลายเป็น หัวใจสำคัญของชีวิตแทนหัวใจอันเดิมมันเป็นเรื่องที่มนุษย์เราถ้าติดอยู่แค่สิ่งนี้ชีวิตมันจะอันตรายมาก ในฐานะศิลปินผมก็คิดอยู่อย่างเดียวว่างานศิลปะเนี่ยมันจะเข้ามามีบทบาทตรงนี้ได้อย่างไรหยุดให้เรามีสติหรือหยุดให้เรามีช่องว่างทางความคิดทางอารมณ์ความรู้สึกมากขึ้นผมเองก็ยังหวังยังยิ่งอยู่ว่างานศิลปะที่เราอุตส่าห์ทุ่มเทแล้วทำออกมาเนี่ยมันต้องทำให้เกิดคุณค่าเกิดประโยชน์กับสังคมได้ มนุษยชาติได้ตามที่เราตั้งใจถึงงานศิลปะเราอาจจะไม่ได้เข้าถึงจิตวิญญาณได้ลึกซึ้งเหมือนทางศาสนาก็แล้วแต่แต่ว่ามันจะเป็นบันไดอันหนึ่งที่เชื่อมมนุษย์ให้จากตัวมนุษย์เอง ไปสู่สิ่งที่สูงสุดได้ด้วยเป็นบันไดในขั้นหนึ่งผมก็หวังที่สุดอย่างนั้นในชีวิตของการทำงานศิลปะของผมเอง